กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกลับมาพบมาพ้อกับบ่าวจิตคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยกับมื้อนี้พ่อพี่น้องบ่าวจิตอยู่ที่วัดเนาะคืออยู่ที่วัดภูค้อพ่อพี่น้องเอ้ยคือเมืองจำพรเนี่ยเนาะก็คือหลายๆคนอาจสิฮู้พ่อพี่น้องเอ้ยก็คือมี ทีมงานเนาะเขาเจ้าก็มาพาพ่อพี่น้องมาชมเที่ยวอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยกับมื้อนี้บ่าวจิตก็มีโอกาสเนาะมีโอกาสมา ผ่าน เส้นทางนี้นะพ่อพี่น้องเอ้ยบ่าวจิตก็ ได้แวะเข้ามาชมเที่ยวเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ยบ่จิตก็บ่เคยเนาะบ่เคยมาจักเทื่อพ่อพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เกิดพุ่นแหละก็มื้อนี้ก็บ่จิตก็สิพาพ่อพี่น้องเนาะไปชมเที่ยวเลยว่าภายในวัดในว่าเพิ่นมีหยังแน่พ่อพี่น้องเอ้ยจากที่บ่จิตมาเบิ่งก็ถือว่า ก็หลายสิ่งหลายแนวอยู่พ่อพี่น้องก็ถือว่ามาบรรยากาศก็ดีเนาะก็มื้อนี้ก็มา สองคนกับบ่าวแสนพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> โดย
สบายดีครับพี่น้อง
มาสองคนเนาะ
มาผู้ข้อเนาะมื้อนี้เนาะ
โดยบ่แสนเคยมาบ่บ่แสน
บ่เคยมาจ้าเกลือพี่น้องเอ้ย
บ่เคยมาเนาะ
ครั้งแรกคือกันเนาะ ก็ได้ยินแต่ว่าบ่เตียงเนาะบ่จันเพิ่นเคยมาพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ก็เมื่อกี้นี่ก็เฮาก็พบกับบ่เตียงแล้วก็แยกกันไปเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเข้ามาอัน
โดยพอกับ
มอบเงินให้ทางวัดเนาะ
โดย
โดย
<laughs> โดยเดี๋ยวบ่จิตสิพา พ่อแม่พี่น้องเนาะเลาะเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเลาะเบิ่งสถานที่เนาะเดี๋ยวบ่จิตก็สิใส่แม่ก่อนเด้อพ่อพี่น้องเด้อ โดยเดี๋ยวบ่จิตสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเลาะเบิ่งภายใน รอบวัดนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยว่า ทางวัดเพิ่น กำลังสร้างสาอย่างแน่พ่อพี่น้องเอ้ยแต่ก็กำลังเนาะกำลัง สร้างอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยก็คืออยู่ทางดังของบ่าวจิตเองนี่แหละเนาะเพิ่นกำลัง ก่อสร้างอยู่เดี๋ยวบ่าวจิตสิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะไปรอบๆวัดเนาะพ่อพี่น้องเนาะโอเค ตอนนี้บ่าวจิตก็ เข้ามา ทางในแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเข้ามาข้างในแล้วเนาะก็คือประตูอยู่ข้างพุ่นพ่อพี่น้องแต่ว่าบ่จิตก็ยังบ่ได้ เลาะเนาะบ่ได้อัน ถ่ายแต่พุ่นมานะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ได้เข้ามาแต่ทางนี้ <laughs> โดยก็มาแต่คือจะเป็น จุดใจกลางเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย จุดใจกลางของวัดเนาะ ก็คือทางนั้นจะเป็นรูปปั้นพญานาคเนาะเดี๋ยวบ่จิตก็สิย่างไปทางนั้นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยย่างโค้งๆไปเนาะ นี่ก็จะเป็นศาลาบ่พี่น้องเอ้ย ก็หลายสิ่งหลายแนวเนาะเดี๋ยวบ่จิตสิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งก็มี ต้นไม้ต้นตอกก็ถือว่า บรรยากาศก็คือสิชุ่มเย็นเนาะ โดยอันนี้ก็คือสีเพิ่น กำลัง ปั้นอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ກຳລັງສ້າງຢູ່. ນີ້ກໍຈະເປັນກະລອກບໍ່ນີ້ ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ກະລອກເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ກະລອກໃຫຍ່ເລີຍ.
ກິນໝາກໄມ້ຫຼາຍ.
ໂອ້ ອັນນີ້ຄືຊິເປັນໝາກໄມ້ບໍ່? ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ສວຍງາມ ສວຍງາມເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະບໍ່ໄດ້ມາຈັກເທື່ອ ກໍເລີຍຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາເລາະເບິ່ງຫັ້ນນະ. <laughs> ໂອ້ ກຳລັງສ້າງຂຶ້ນອັນທີສອງຕິ. <laughs> ໂອ້ ສວຍງາມຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມັກຢູ່ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຈິດກໍມັກໃນການເຮັດອັນນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າເຮັດບໍ່ເປັນເນາະ. <laughs> ທາງຊ່າງ <laughs> ແມ່ນແລ້ວ ແມ່ນແລ້ວ. <laughs> ໂດຍ ກະຝາກຊ່ອງນຳເພິ່ນເດີເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະເປັນຊື່ຊ່ອງກະເປັນຊື່ບ່າວຈິດ ອຸທຸມພອນເນາະ. ກະເວລາເຂົ້າໄປເບິ່ງກະຄືຊິເຫັນເຈົ້າຂອງຢູ່ໃນຄລິບຢູ່ດອກເນາະ. <laughs> ກະທາງຊ່າງເພິ່ນກະກຳລັງ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກະເຮັດໄດ້ຈັກມື້ໄດ້ນີ້ບໍ່ ສະເພາະຕົວເດືອນ?
ສອງ ໂຕໜຶ່ງ 2 ອາທິດ.
ອໍ
3 ອາທິດ.
ກະໃຊ້ເວລາພໍສົມຄວນເນາະ.
ແມ່ນ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ກະເປັນຊ່າງສະເພາະບ້ານໄດ້ບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ?
ບ້ານ.
ອໍ
ບ້ານ
ໂອ້ ໂດຍ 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 ງາມແທ້ເນາະ. ດຽວຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເລາະອີກກ່ອນເນາະ ຊະເດີ. ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆ ສູ້ໆ. ໂດຍ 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 ໂອເຄເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄົນຫຼາຍ ຄົນເຫັນຫຼາຍ ຄົນມາເບິ່ງຫຼາຍເນາະ.
<laughs> ແມ່ນແລ້ວ ກະດຽວບ່າວຈິດຊິໄປເລື້ອຍໆ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ກະທາງນັ້ນກໍຈະເປັນ ຂ້າງເທິງເນາະ ທາງນັ້ນ. ດຽວມີອີກເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີເຄື່ອງປູກເຄື່ອງຝັງ ແລ້ວກໍກຳລັງຊ່າງເພິ່ນກໍກຳລັງເຮັດກຳລັງສ້າງຢູ່ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອໍ ໂຕ ກໍຖືວ່າສະຖານທີ່ນີ້ກວ້າງຂວາງເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວຈັກຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເລາະໄປທາງໃດກ່ອນເນາະ. ດຽວບ່າວຈິດຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເລາະໄປເບິ່ງພະຍານາກກ່ອນເດີ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເດີ. ບ່າວຈິດນະມັກແນ່ ມັກທາງຮູບປັ້ນພະຍານາກນີ້ແຫຼະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຄືຍິ່ງໃຫຍ່ອະລັງການດີເນາະ. <laughs> ອັນນີ້ກໍຈະເປັນມຸມ <coughs> ບັນໄດລົງເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະພາບບ່າວຈິດອາດຊິສັ້ນໆແດ່ເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ວ່າໄມ້ກັນສັ່ນຍັງບໍ່ທັນມີເນາະ. ໂດຍ ດຽວບ່າວຈິດກະ ອໍ ອັນນີ້ຄືຈະເປັນໜອງສະເນາະ ໜອງສະທີ່ເພິ່ນຈົກໄວ້ນີ້ແຫຼະ. ແຕ່ກະເຮັດແບບນີ້ກະຖືວ່າສວຍງາມ ສວຍງາມໄປອີກແບບ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນກໍຈະເປັນ ก็มีก็เห็น คลิปเนาะพ่อพี่น้องคลิปที่ว่า ทางไอ้เตียงเพิ่นเนาะเพิ่นมาถ่ายแล้วก็บ่จิกก็ สงสัยอยู่นะว่าวัดนี้อยู่ทางใดเนาะว่า <laughs> บ่จิตก็บ่เคยนะบ่เคยมาบ่จิตก็เลย โดยสบายดีว่าแสนสบายดี <laughs> ก็พ้อกันอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ บ่เคยมาเนาะก็เห็นแบบว่า หมู่เพื่อนเขาเจ้าถ่ายรูปลงเฟซเนาะเขาก็
เคยเห็นได้
แม่นบ่จิตกับบ่แสนก็ยังคิดอยู่นะว่าวัดนี้อยู่ไสเนาะ เดี๋ยวบ่จิตสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปทางนั้นพ่อพี่น้องเอ้ย ก็มีหลายอยู่บ่แสนเอ้ยไปทางนั้นก็
นี่หยังแน่
แบบว่าก็หลายสิ่งหลายแนวอยู่เนาะก็ยังบอกบ่ถูกพ่อพี่น้องเพราะว่าบ่จิตก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะเดี๋ยว สิไปหาเพิ่นกันเลย เดี๋ยวนี่จะเป็นรูปปั้นพญานาคแล้วก็จะเป็น รูปแข่นำเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย นี่จะเป็นกกหลอก ดาวเฮืองเนาะ กกหลอกดาวเฮืองที่ว่า ปลูกไว้ตามแบบนี้นะพ่อพี่น้อง บัดยามฝน บ่ท่วมบ่ สบายดีเด้อ <laughs> โดย บัด ฤดูฝนนะจ๊ะฤดูฝนแบบเวลาน้ำหลายมันแบบบ่ท่วมบ่เนี่ย
หมดว่ามันฮอดแต่นี่
ฮอดแต่นี่บ่โอ้
มันจะมีที่ระบายออกเลยนะ
โอ้เฮาก็บ่ให้มันท่วมเนาะ <laughs> โดยก็สิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย มันก็จะเป็นรูปปั้นพญานาคเดี๋ยวว่าจะสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปใกล้ๆเนาะ แต่ครั้งนี้เพิ่นก็กำลังพากันถ่ายรูปถ่ายวิวอยู่เนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ นี่ก็จะเป็น แข่เนาะ แม่นบ่แข่ใหญ่พ่อพี่น้อง รูปปั้นเนาะ ใหญ่พอสมควรพ่อพี่น้องเอ้ย ปาดะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว แห่งหนึ่งพ่อพี่น้องที่ว่าบ่จิตกับหาก็เคยมาเนาะก็เป็นรูปปั้น พญานาคที่ว่ายาวใหญ่พอสมควรอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย มันก็จะเป็นบ่อนที่ ทุกคนมากราบไหว้เนาะ คือสิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย คักหลายพ่อพี่น้องเดี๋ยวบ่จิตสิพาพ่อพี่น้องเนาะ มาเบิ่งมุมสูงนะพ่อพี่น้องอันนี้จะเฮ็ดบันไดขึ้นเนาะโอ้คักหลายพ่อพี่น้องเอ้ย ที่แรกว่าจิตมาคิดว่า ทั้งเป็นนี่ก็คิดว่าเป็นไม้พ่อพี่น้อง <laughs> ก็เป็นดินเนาะที่ก็จะตกแต่งเป็นคือไม้ข้างใน <laughs> โดยอันนี้คือบ่จิตน่ะสังเกตมาหลายแล้วพ่อพี่น้องเห็น หมู่เพื่อนเนาะเขาเจ้าถ่ายวิวเนาะถ่ายมุมแบบนี้ก็อยากมาอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้ว่าอยู่ทางใด ก็มามื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อก็ดีมุกดีใจแหละพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นจังได๋บ่แสนเป็นจังได๋
ฮะ
งามบ่
งามอยู่
งามเนาะ
งามหลายหน่อยเนาะ เฮาก็สิมาถ่ายรูปนี่ก่อนเนาะบัดนี้
บ่ โอ้ เดี๋ยวบ่าวจิตก็สิกลับมาถ่ายรูปนำหลังพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ย เห็นแล้วก็ดีใจ แล้วก็งดงามในสายหูสายตาพ่อพี่น้องเอ้ย พุ้นแหละมีโอกาสพ่อพี่น้อง มีโอกาสเดี๋ยวบ่าวจิตก็สิมาเนาะ ก็ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่ว่าอยากมาชมเที่ยวก็มาได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือมาได้ก็มากราบไหว้ขอพรนี่แหละ ก็คือวัดวาอารามตามเคยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็คือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่นั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นี่เนาะ อันนี้นะพ่อพี่น้อง <laughs> บ่าวจิตน่ะตั้งบ่จักอีหยังเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อันนี้นะแบบคือแบบเขาเจ้าปั้นแต่งไว้นี่นะพ่อพี่น้อง จริงๆนะเป็นปูนดินเนาะ บ่าวจิตก็คิดว่าไม้เบิดหั้นนะ โอ้ย บ่าวจิตก็นั่นเนาะ โอ้ย เดี๋ยวบ่าวจิตสิไปทางใดดีเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวบ่าวจิตสิย่างมุมหน้าเนาะ กล้องมุมหน้านะพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ย เดี๋ยวบ่าวจิตก็สิย่างมาทางพุ้นแหละพ่อพี่น้อง ทางหน้าพุ้นแหละเนาะ แบบมีต้นไม้เนาะ ต้นไม้ คือแบบวัดนี่เพิ่นปลูกหลายนะพ่อพี่น้องเอ้ย บ่าวจิตก็บ่ฮู้เนาะ บ่ฮู้ว่าเป็น ก็เป็นชื่อว่าแนวใดนะพ่อพี่น้องเอ้ย คือหลายพอสมควรเนาะ เดี๋ยวบ่าวจิตน่ะสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิ่ง ก็มักหลายพ่อพี่น้องเอ้ย ที่ว่าเข้ามาแล้วมีบ่อนชมบ่อนเบิ่งหลายนะ บ่าวจิตน่ะ เดี๋ยวสิไปพู้นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งไกลๆเนาะ เดี๋ยว โอ้ คือสิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย มันจะเป็นลานเนาะ ลานเพิ่นจอดรถมานี่ ก็บ่แล้วก็กำลังสร้างสาพัฒนาอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย มีแต่แล้วก็สมบัติภูค้อดีเด้อพ่อพี่น้อง ก็หนึ่งมาก็อยู่สูงเนาะ หนึ่งมาอยู่สูง สองมาก็อยู่ มีต้นค้อหลาย <laughs> หรือว่าจะเป็นแบบนี้บ่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ต้นหมากค้อนะหลายหลายเนาะ อันนี้พ่อพี่น้อง อันนี้นี่ อันนี้มันเป็นกก แม่นหยังเนาะพ่อพี่น้องนี่ บ่าวจิตก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าเพิ่นปลูกหลายเด้พ่อพี่น้อง หลายๆเนาะ เดี๋ยวสิไปเลาะสายเดียวเลยพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ <laughs> กะโลนๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะ กะแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศไปนำหั้นนะพ่อพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศไปนำ ชมวิวไปนำเนาะ <laughs> ก็มีรูปปั้นเนาะ พระหลายองค์อยู่พ่อพี่น้องเอ้ย ที่ว่ามาอยู่นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมื้อวันศีลวันพระบ่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ ที่ว่ามีผู้คนมาเที่ยวมากราบไหว้ แล้วก็ขอพร แล้วก็ถ่ายวิวเนาะ <laughs> โอ้ย ก็มีพระหลายองค์อยู่พ่อพี่น้องเอ้ย ปาโต ว่าแล้วก็พื้นที่วัดนี้กว้างใหญ่พอสมควรอยู่พ่อพี่น้อง คักๆๆ เนาะ สำหรับบ่าวจิตนะ บ่าวจิตนะมักหลายพ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิขึ้นไปข้างเทิงพุ้นเนาะ เดี๋ยวสิขึ้นไปข้างเทิงพุ้นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้จะเป็นบ่าวจิตว่าดินเนาะพ่อพี่น้อง ดินคักๆ อันนี้นะ บ่าวจิตคิดว่า โอ้ย หักไม้หักตอกเมื่อกี้นะ จึงแม่นบ่าวจิตเนาะ ขึ้นไปทางเทิงเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดบันไดขึ้น โอ้ โต สะดวกสบายเดินทางก็ได้ ถือว่าอยู่วัดนี้เพิ่นก็พัฒนาเนาะ คักหลายพ่อพี่น้อง มันจะเป็นบ่อนกราบไหว้อีกแหละพ่อพี่น้องเอ้ย คักๆๆๆ มุมสูงพ่อพี่น้อง กว้างขนาดวัดนี่เนาะ ว่าแต่ก็ภูนะพ่อพี่น้อง สมชื่อว่าภูอยู่ดอกเนาะ กว้างขนาด เดี๋ยวบ่าวจิตจะสิเลาะไปทางนั้นอีกพ่อพี่น้อง <laughs> เป็นแนวใดเนาะ จะไปเบิ่งกันนะ วัดที่บ่เคยมานี่ บ่าวจิตสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง <laughs> กะคนกะทยอยทยอยมาอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะผู้เมือผู้มาเนาะ อันดีเด้ ผู้เพิ่นอยู่ใกล้เนาะ คืออยู่ไกลคือบ่าวจิตนี่ คือหล่นๆ เทื่อบ่ได้ก็ได้ หล่นๆ เทื่อมา ก็หลายคนเพิ่นก็มา <laughs> เพิ่นก็มาถ่ายวิวนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย คักหลายเนาะ พุ้นแหละ อันนี้ก็กว้างเลยพ่อพี่น้อง ออกแล้วบ่ กลับออกพุ้นบ่ อ๋อ เดี๋ยวบ่าวจิตก็สิไปพุ้นเนาะพ่อพี่น้อง ไปกราบบ่ ไปกราบ กราบพระก่อนเด้อพ่อพี่น้องเด้อ ก็ใหญ่เนาะ นี่ก็จะเป็นโปรเจกต์บ่ตัวนี้เลย
ไปแล้วนะ บ่อนนรก
ทางไหน มีบ่ทางนั้นก็ได้
มีพุ้น
โอ้
ไปหั่นมันมีทางบ่อนนรกเข้าไป
โอ้ อยากไปเด้อบัดนี้ ไปเบิ่งก่อนบัดนี้ <laughs> โอเค เจ้า เจ้า ขอบใจเด้อ โดย โดย โอเคพ่อพี่น้อง
จะมาเนาะ
โดย โดย เดี๋ยวบ่าวจิต
นี่ก็เลย ไปนี่ก็ได้
ไปทางนั้นก็ได้บ่ โอเคแล้วพ่อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวจิตสิพาพ่อพี่น้องไปนรกเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> โดย นั่นก็จะเป็นฮังต่อพ่อพี่น้อง เห็นบ่ฮังต่อนะ สูงๆ นะ เห็นบ่ <laughs> ก็เอาไปก่อนพ่อพี่น้อง อันนี้แหละบ่เคยมาเนาะ บ่เคยมา แต่ก็ทางผู้ใหญ่เพิ่น ผู้เพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็ได้แนะนำ โอ้ ก็ดีใจพ่อพี่น้องเอ้ย ตะกี้ว่าสิบ่มีบ่อนถ่ายอีกแล้ว กี้ว่า <laughs> ยังบ่ทันทั่วบ่ว่าซั่น กว้างเนาะ กว้างดีเดินวัดเพิ่นนะ ไปทางนั้นบ่ว่าซั่น ทางนั้นบ่ ก็ไปก่อนบ่ แล้วจังไปเนาะ โอ้ย ก็ปอ ຄືຊິເບິດຫຼາຍຢູ່ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເລື່ອງການສ້າງສານີ້ ກະເບື້ອງກໍຫຼາຍ ໄມ້ອີກ ໂດຍ ກໍບໍ່ມີຫຍັງເນາະ.
ວ່າເຂົາກາບຖ່າຍຮູບກັນໄດ້ຕິ
ເຂົ້າໄປນີ້ບໍ່? ດຽວບໍ່ຈິດກັບບໍ່ແສນຊິເຂົ້າໄປກາບໄຫວ້ຂໍນຳເພິ່ນກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໄດ້ມາເດ້ເນາະ. ໂດຍ ຊິປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໂພດເກີດຮຽບຮ້ອຍ.
ຄືເພິ່ນໄດ້ຂຶ້ນຈາກປູນ
ປູນເບິດບໍ່ ບໍ່ແສນເນີ້ຍ? ເອົ້າ
ເນາະ ເນາະ ດຽວເຮົາກໍຊິຂຶ້ນ
ເຂົ້າໃຈຜິດອີກແລ້ວພໍ່ພີ່ນ້ອງ <laughs> ຄິດວ່າເປັນໄມ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ຈິດນະ ເປັນຫຼ່ຽມຄືໄມ້ນີ້ເນາະ. ໂອ້
ອັນນີ້ກໍເພິ່ນກໍເປັນປູນແລ້ວ ເພິ່ນ
ເປັນປູນ ປູນ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ປູນ ປູນ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ດຽວບໍ່ຈິດຊິກາບໄຫວ້ຂໍພອນກ່ອນເດີພໍ່ພີ່ນ້ອງເດີ. ດຽວບໍ່ຈິດຊິພາພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປຊົມນະລົກກ່ອນພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຈິດກໍໄດ້ກາບໄຫວ້ຂໍພອນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍມີທາງພະຄູບາເພິ່ນເນາະ ແນະນຳບໍ່ຈິດພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຮອຍຕີນພະບາດເນາະ ຮອຍພະບາດນີ້ແຫຼະພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຈິດຂຶ້ນໄປທາງນີ້ບໍ່? ທາງນີ້ເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ ທາງນີ້ເນາະ ຮອຍພະບາດພໍ່ພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນມາທາງນີ້ເລີຍ. ເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ ນີ້ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ຮອຍພະບາດ ຢູ່ຈັ່ງຊີ້ເດ້ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ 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 ຄືຊິປະມານນີ້ແຫຼະພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ກະໂອເຄແລ້ວພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວບໍ່ຈິດຊິພາພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປຕາມຄຳວ່າແຫຼະພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນໄປນະລົກ <laughs> ໂດຍ ກະໄປເບິ່ງເນາະ ໄປເບິ່ງທີ່ວ່າເພິ່ນປັ້ນວ່ານະລົກນີ້ແຫຼະພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວບໍ່ຈິດຊິໄປຫາເພິ່ນເນາະ. ອັນນີ້ກະໃຫຍ່ອີ່ຫຼີພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປໍໂຕ ງົບໃນການສ້າງຂອງເພິ່ນນີ້ສຸດຍອດຫຼາຍພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັກຫຼາຍເນາະນີ້. ກະຖ້າຫາກວ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ມີໂອກາດກະສາມາດແວະມາກາບໄຫວ້ໄດ້ເດີພໍ່ພີ່ນ້ອງເດີ ແວະມາທ່ຽວແວະມາຊົມນີ້ແຫຼະ ຄັກຫຼາຍພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄເນາະ ໂດຍ <laughs> ກໍຄືຊິປະມານນີ້ແຫຼະພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຄືເສັ້ນທາງຄືຊິໄປທາງນັ້ນເນາະ ກໍຄືພຸ້ນແຫຼະພໍ່ພີ່ນ້ອງ ປາກປະຕູເນາະ ປາກປະຕູຢູ່ພຸ້ນພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຄັກຫຼາຍພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດີໃຈແລະກໍພູມໃຈພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ໄດ້ມາມື້ນີ້ເນາະ ກໍຄືບຸນຮອດຍອດເຖິງແຫຼະພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ດີໃຈແຮງເນາະ. ກໍພຸ້ນແຫຼະພໍ່ພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເລາະໄປທາງນັ້ນເນາະ. ກວ້າງແຮງດີເດ້ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອີກຢ່າງກັບບ່ອນທີ່ວ່າເພິ່ນຕັ້ງວັດນີ້ກໍໄດ້ສູງເນາະ ສູງແລ້ວກໍມີຄວາມສູງກໍສູງຫຼາຍພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ໄປທາງນີ້ເນາະ ແບບບໍ່ເຄີຍມາກໍເລີຍແບບພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຍ່າງ <laughs> ຍ່າງມົ້ວເດ້ນະພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ດຽວຊິມາທາງນີ້ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ກະໄດ້ມາແລ້ວເນາະ ໄດ້ມາແລ້ວກະຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເລາະຈົນທົ່ວເລີຍແຫຼະພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄ ກຳລັງ <laughs> ຍ່າງພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຍັງບໍ່ຈັກເລີຍ ກໍຍັງບໍ່ທັນເຄີຍມາເນາະ ກະຫຼາຍໆຄົນເນາະ ທາງຜູ້ໃຫຍ່ທາງວັດເພິ່ນກໍໄດ້ແນະນຳມາທາງນີ້ແຫຼະ. <laughs> ກະດີໃຈພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ມາມື້ນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ກະໄປທາງໃດເນາະ? ພຸ້ນພໍ່ພີ່ນ້ອງ ທາງນັ້ນເນາະ ທາງນັ້ນ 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 ທາງນັ້ນ. ດຽວບ່າວຈິດຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເລາະໄປເບິ່ງພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າເປັນແນວໃດ. ໂອເຄແຫຼະພໍ່ພີ່ນ້ອງ ກະສາຍລຸຍດ່ຽວອີກແລ້ວພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ກໍໄດ້. ແຕ່ວ່າວັດນີ້ເນາະ ຈະເປັນມີຕົ້ນໄມ້ໃຫຍ່ຫຼາຍພໍ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຄືວັດທີ່ບ່າວຈິດພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະໄປເບິ່ງຕອນນັ້ນກໍຄືຊິມີຕົ້ນໄມ້ໄຜ່ຫຼາຍອັນນັ້ນນະພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຊິ ໂອ້ຍ ອາກາດນີ້ເຢັນຂະໜາດເນາະ ໂອ້ ເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປກັນເລີຍພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ກໍມີຮູບປັ້ນຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍແນວເນາະ ນີ້ກໍຈະເປັນນະ ຫຼາຍຮູບປັ້ນຢູ່ ແຕ່ບ່າວຈິດກໍບໍ່ຈັກຄວາມໝາຍດອກພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ກະຄືວ່າແຫຼະ. <laughs> ໂອເຄແລ້ວພໍ່ພີ່ນ້ອງ ມີກໍມີ ບໍ່ແລ້ວກໍອັນເພິ່ນປູກຫຼາຍເນາະ ໝາກປູກໝາກຝັງກໍດີພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວັດນີ້ກໍໄດ້ ກໍມີທາງອ້າຍຕຽງເພິ່ນກໍໄດ້ມາແລ້ວພໍ່ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ມາໄດ້ເນາະ ມາຖວາຍເງິນພ້ອມພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວຈິດມີໂອກາດມາມື້ນີ້ກໍໄດ້ມາກໍດີໃຈແລ້ວແຫຼະ. <laughs> ອັນນີ້ຄືເສັ້ນທາງໄປນະລົກເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວຊິເປັນແບບໃດ ຊິແຕກຕ່າງກັນກັບຢູ່ວັດນັ້ນບໍ່ເນາະ. ນີ້ຈະເປັນກາບໍ່ພີ່ນ້ອງ ກາເນາະ ກາເຝົ້າປະຕູພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາໂທ້ ນະລົກນີ້ຄືຈະເປັນແບບນີ້ເດີ ບັດນີ້ເດີ. ອ້າຍ ຈັ່ງໃດເດ້ບັດນີ້ເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ຮູ້ສຶກວ່າຮູບປັ້ນກໍຫຼາຍພໍສົມຄວນຢູ່ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາ ອີກແລ້ວພໍ່ພີ່ນ້ອງ ບ່າວຈິດພໍ້ອີກແລ້ວ ເພາະວ່າແບບນັ່ງກິນແບບນີ້ອີກແລ້ວພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແບບນີ້ ແບບນີ້ ປີຕາໂບບໍ່ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ກິນເດັກນ້ອຍເດ້ ບ່າວຈິດເບິ່ງຄັກແລ້ວນະ ກິນເດັກນ້ອຍນະ. ນີ້ກໍຈະເປັນແບບວ່າທຳກຳຫຍັງເດ້ເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຈັ່ງໃດກະຖ້າໃຜ ຖ້າພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະຮູ້ຈັກກະ <laughs> ຄອມເມັນເນາະ ຄອມເມັນນະ ມາບອກບ່າວຈິດນີ້ເດີພໍ່ພີ່ນ້ອງເດີ. ກໍຫຼາຍດີພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິໄປທາງໃດດີກ່ອນເນາະ? ມາທາງນີ້ກ່ອນແຫຼະພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ປາ ເຂົ້າມາທາງນີ້ ນັ້ນຈະເປັນປີເປດເນາະ ປີເປດພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາ โอ้ นรกเนาะพ่อพี่น้อง นรก ผีเปรตเนาะพ่อพี่น้อง เด้อ ตานโต ผีเปรตคอหักอันนี้ คอขาดนี่ก็ได้ หลายสิ่งหลายแนว รูปปั้นนี่ก็ได้ ชมเที่ยว นี่ก็จะเป็นหยังเด้นี่ก็เนาะ อันนั้นก็จะเป็น คือว่านะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือดินสู้เนาะ อันนั้นเนาะ ดินสู้มักเมียเขา ก็คือได้บินต้นงิ้วหนามเด้อพ่อพี่น้องเด้อ <laughs> โดย ก็อันนี้ก็จะเป็น อ๋อ เดือยพ่อพี่น้อง อ๋อ เดือยตัดคอเนาะ อันนี้ก็ได้ ตัดคอพ่อพี่น้องเอ้ย ยมทูตเนาะ ยมบาล นี่ก็จะเป็นทำกรรมเนาะ ทำกรรม มันก็จะเป็นพูนมีกา กาแล้วก็บินขึ้นต้นงิ้วหนามเนาะ คำบ่ขึ้นบัดมีหมาเนาะ หมาเที่ยวกัดเที่ยวเหี้ยนอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย นี่ก็จะเป็นหยังนี่ เจาะตาบ่นี่เนาะพ่อพี่น้อง แม่นแล้วนี่เนาะ เจาะตา เจาะตา ทำกรรมหยังเด้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดย จั่งใดก็คือว่าเนี่ยพ่อพี่น้อง จิตกะ เพิ่นกะ อันนั้นก็จะเป็นผีเปรตเนาะพี่น้อง อยู่ผู้เดียว โอ้ เส้นทางไปเมืองหม้อนรกเนาะ หม้อนรกเนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งพุ้นได้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือบ่จิตว่าแน่เนาะ ก็เป็นแบบว่าเตือนทุกคนให้ทำแต่ความดีแหละพ่อพี่น้องเอ้ย เตือนสติคนว่าแล้วก็ได้ <laughs> มาแล้วพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจิตสิ ถือว่าอันนี้เพิ่นกำลังสร้างบ่เนาะ กำลังพ่อพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ เพิ่นก็แม่นอยู่ กำลังสร้างก็มีพ่อพี่น้อง กำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะ นี่ก็รูปปั้นก็ลักษณะเดียวกันเนาะ นี่ก็ได้นะ เป็นผู้หญิงปะเปลือยพร้อมเนาะ แล้วก็จะเป็นเมืองหม้อนรกพ่อพี่น้องเอ้ย ยังอยู่แบบนี้อยู่นี่เนาะ หม้อนรกเลย อันนี้คือจะเป็นกระทะแหละพ่อพี่น้องเอ้ย กระทะเนาะนี่ นี่จะเป็นยมทูตเด้นี่ ยมบาล แต่ก็เฮ็ดนำเนาะ อันนี้ก็ฮักนำพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> โดย หลายสิ่งหลายแนวอยู่พ่อพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวบ่จิตสิไปพุ้นเนาะ โอ้ หลายแท้ หลายแนวแท้นี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย นี่จะเป็นเสือนี่เนาะ เสือที่กัดนะนี่ก็เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอดหลาย วัดวาอารามเพิ่นนี่กว้างใหญ่ แล้วก็มันก็เป็น <laughs> รูปปั้นแม่เฒ่าเนาะ คนเฒ่า อันนี้คือพระฤาษีเนาะ อันนี้ก็เนาะ มีม่านท้องปุ้งอันนี้ก็พ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ เป็นตาย้านอยู่พ่อพี่น้อง โดยก็โอเคแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวจิตก็สิได้ขอตัวเมือก่อนนะเด้อ ซะเด้อพ่อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบรรยากาศมื้อนี้ก็ได้จะค่ำๆ ได้ละ ยังอีกพ่อพี่น้อง รูปปั้นนั่นเนาะ นะ คืออยู่ปากนั่นนะ ปากเอาลงมา โดยก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องเนาะ บ่าวจิตก็คือสิได้ขอตัวเมือได้ละพ่อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ได้ คือบรรยากาศก็อยากค่ำๆ แล้วเนาะ ก็มานำกันสองคน สองคนกับบ่าวแสนเพิ่น บ่าวต้าเพิ่นก็ไปช่วยเหลืออีกครอบครัวหนึ่งพ่อพี่น้องเอ้ย บ่าวจิตก็มีโอกาสเนาะ มีโอกาสผ่านมาวัดนี้ บ่าวจิตก็เลยแวะมา <laughs> ถ่ายวิวให้พ่อแม่พี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องเห็นนำกัน <laughs> โดยก็ดีใจเด้อพ่อพี่น้องเด้อ ก็คือว่าในบ่าวจิตก็กราบไหว้ขอพร ก็มื้อนี้ก็เอาบุญเพื่อพ่อแม่พี่น้องนำ มื้อนี้ก็เนาะ ก็ลมๆ หนาวๆ พ่อพี่น้องเอ้ย ก็แต่ก็บ่หนาวปานใดแหละ ที่บ่าวจิตมานี่ก็ย่างก็จนเหื่อหน้ากันเลงเลยเนาะ <laughs> โดยก็โอเคแล้วพ่อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวจิตก็คือสิได้ขอตัวเมือ ก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวจิตเนาะ ก็ขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ผู้ใดมีโอกาส เดี๋ยวบ่าวจิตก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ หาเที่ยวหรือว่าเปลี่ยนบรรยากาศไปนำพ่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ ท้ายนี้ก็บ่าวจิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี